สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิว Samsung Galaxy J เจ็ด Core กันนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาจาก Lazada เช่นเดิมนะครับผม ในราคา หกร้อย บาท ใช่ หกร้อยถ้วนๆเลย อ่า ซึ่งตัวนี้นั้นก็สเปคเหมือนกับ เจ เจ็ด สองพันสิบหก เลยนะครับผม แต่ดีไซน์ตัวถังข้างนอกนั้นก็จะเหมือน เจ เจ็ด สองพันสิบห้า นะ อ่า แล้วก็แบตเตอรี่เป็น สามพัน นะ ตัวนั้นจะเป็น สามพันสามร้อย แล้วก็หน้าจอมันจะรู้สึกว่ามันจะอ้วนๆฝ่านะครับผม ตัวนั้นก็รู้สึกว่ามันจะยาวๆ โอเค อ่า แต่หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี เหมือนกัน แล้วก็ Android เป็น Android เก้า ด้วยนะตัวนี้ที่ต่างจากตัวนั้น อ่า อีกเรื่องหนึ่งตัวถังตัวนี้ก็มันจะเป็นพลาสติกนะครับผม เจ เจ็ด สองพันสิบหก จะเป็นโลหะ ใช่ อ่า นี่นะเป็น Android เก้า เหมือน เจ เจ็ด Pro เลยนะ นี่ข้อมูลซอฟต์แวร์ Android เก้า เป็น One ยู ไอ หนึ่ง แล้วด้วย มีโหมดมืด ใช้แอปธนาคารได้นะ Android เก้า นี่ ซี พี ยู ก็เป็น Exynos เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ตัวเดิมเลยนะ สิบสี่ นาโนเมตร จี พี ยู Mali ที แปดสามศูนย์ นี่ แรมสองร้อยสิบหกกิกนะ เจ เจ็ด Pro จะเป็น สาม สามสอง แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือ กล้องหน้าจะเป็น สิบสาม ตัวนี้จะเป็นกล้องหลัง สิบสาม แต่กล้องหน้าจะเป็น ห้า ล้านพิกเซล ความละเอียด เอช ดี แบตเตอรี่ สามพัน นะครับผม รู้สึกว่าจะชาร์จไวฝ่า เอ่อ เจ เจ็ด สองพันสิบหก หน่อยนึงนะ ผมใช้ปลั๊กชาร์จ ซัมซุง สิบห้า วัตต์ชาร์จดู หรือว่ามันแบตเตอรี่มันน้อยกว่า สามร้อย มิลลิแอมป์ก็ไม่รู้นะ นะ ซึ่งการเล่นโซเชียลมีเดียครับผมถือว่าเล่นได้ดีเลย ลื่นๆ เหมือนตัว สองพันสิบหก เลยนะ แล้วตัวนี้ก็ดีฝ่าตรงที่มันเป็น Android เวอร์ชันเก้า นะ แอปพลิเคชันก็จะเวอร์ชันใหม่ฝ่า อย่าง ไอ จี เงี้ยครับผมมันก็สามารถลงโน้ตที่เป็นเพลงได้นะ แรมสองกิกนะครับผม มันก็อาจจะมีเด้งออกมากนะ เราเราเล่นเยอะๆนะ อ่า เครื่องนี้ลำโพงผมได้มารู้สึกว่าลำโพงมันจะดังฝ่าไอ้วันสิบหกนะ อืม มันก็แล้วแต่สภาพนะครับผม แต่แบตเตอรี่จะยุบไวฝ่า แบตน่าจะเสื่อม ก็ราคาหกร้อยบาทนะครับผม สามารถซื้อมาเล่นโซเชียลมีเดียได้ Facebook TikTok ไอ จี อ่า เราต้องรอมันหายใจนิดนึงแล้วเข้ามา นี่ แล้วก็เลื่อนเล่นได้ปกติเลย หืม ซึ่งตัวนี้เปิดตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะ ตัวนี้ สองพันสิบหก แล้วหน้าจอก็จะเป็นปรับแบบ เลื่อนๆอัตโนมือเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีโหมดกลางแจ้งเหมือนกันเลย จอก็สีสันสวยเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้มาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพกันนิดหนึ่ง กล้องถ่ายภาพกล้องหน้าห้าล้านพิกเซลครับผมมีแฟลชเหมือน สองพันสิบหก เลย แล้วมันกลับไงวะ นี่นี่ แล้วก็กล้องหลังเป็นแบบ สิบสามล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ Full เอช ดี กล้องหน้าก็ถ่ายได้ Full เอช ดี ครับผม นี่ โหมดให้ถ่ายก็เหมือนเป๊ะเลยกับ เจ เจ็ด สองพันสิบหก นะครับผม แต่เขาเหมือนเอาแบบ สองพันสิบหก มาเปลี่ยนดีไซน์นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ลดตัดวัสดุออกไปแล้วก็มาขายราคาถูกกว่านะ เปิดตัว เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วน เจ เจ็ด สองพันสิบหก จะเป็น เอ่อ แปดพันเก้าร้อย นี่คืองานวิดีโอจาก Samsung Galaxy เจ เจ็ด Core ครับผม นี่เดี๋ยวลองเดินดู เป็นวิดีโอความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ นี่ นี่ลอง ดู ซ้ายดูขวา ซึ่งตระกูล เจ เจ็ด นี่มีเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งผมอยากจะลองซื้อ เจ เจ็ด Prime มารีวิวกับ เจ เจ็ด Plus นะ แล้วก็ จะหา เจ เจ็ด Pro ใหม่นะ แล้ว เจ เจ็ด Pro ผมมันสนิมขึ้นนะ <laughs> บอร์ดมีสนิมนะ เพราะว่าตกน้ำก็ใช้ไม่ได้แล้ว ส่วนการเล่นเกมครับผมไป test อาร์ วี มาครับผม ก็ถือว่า เล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม เหมือน เจ เจ็ด สองพันสิบหก เลย ยิ่งตอนนี้ อาร์ วี เขามี map เก่ามา ก็แบบ ย้อนยุคมากเลยครับผม นึกถึงสมัย แบบ มอต้นอะไรเงี้ยแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ไปชมในเกมกันครับผม งั้นผมเข้าเกมมาแล้วผม แล้วเราไปดูกันตั้งค่ากัน นิดหนึ่ง ซึ่งตัวนี้มันก็จะปรับเหมือน เจ เจ็ด สองพันสิบหก เลยก็คือต่ำนะครับผม frame rate สี่สิบห้า frame rate ใช่ ต่อให้ปรับสูงไปมันก็ไม่ได้สวยขึ้นนะครับผม โอเค แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าไปนี่ครับผม เข้าไปหลอกไปล่อนะ เดี๋ยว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 สองหนึ่ง เอ้ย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 มันมีตัวช่วยครับผม อืมทำกดทำกดมาดีมาดีมาดี กาเขาเปล่าไอ้หนู ไอ้ ไอ้ อ่าพวกผมมาครับผม มาครับผม สวย โดด ย่ำกระหม่อม สัตว์ไม่เข้าเลยครับผมเออแต่นันตยาได้ ทำมุมเลยครับพี่ สวนนี่ อืมอืม มาดิเอาในป้อมเหรอ เอาในป้อมล่วงนะไอ้หนูเออ มาดิมาดิมาดิหมดตีหมดตีหมด กดเหรอกดเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวย สวยหมดอือหือ นาตาย่าอย่างตึงนะครับผม frame rate ตกมี frame rate ตกนิดนึงครับ รู้สึกได้ สลิมทำเปรี้ยวครับผม เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอสวยบัตโดดอุ้ยอุ้ยผมไม่ไหวครับผมบัตตายไหมอุ้ยบัตบัตรอดบัตบัตรอดบัตรอด เฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อนนะครับผมสลิมหิวจัด ครับผมบวกหนัก หมดเฮ้ยโอ้โหเน็ตปิงครับผม อือหือ แต่ยัง ได้อยู่ได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Samsung Galaxy j เจ็ด Core ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมปลายปี ก็ถือว่ายังใช้งานได้ครับเป็นเครื่องสำรองนะแต่พื้นที่ก็จะน้อยไปหน่อยนะสิบหกกิก อ่า ถ้าแนะนำจะซื้อผมก็หาใน Lazada ก็ให้ได้ราคาประมาณนี้ครับผม ห้าหกร้อย บาท เจ็ดแปดร้อย เจ็ดร้อย ไม่เกินเนี้ย ถ้าไปขยับไป เจ เจ็ด Pro ครับผมในเฟซก็ขายกันอยู่ประมาณพัน Lazada ขายถึง พันหกร้อย เลยนะครับผม ถือว่าราคามันแรงไปหน่อยนะผมว่า แต่มันก็ คุ้มค่าดีนะแล้วในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กผมก็แนะนำเป็น เอ่อ เจ หก นะผมเคยซื้อมาแล้วผมไม่ทันได้รีวิวนะมันผมทำหล่นจอแตกนะ เออเสียดาย ก็เดี๋ยวจะหาไม่รีวิวกันดูอีกเรื่อยๆครับผมแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมสวัสดีครับ